คอลัมน์กาแฟดำ พอยักษ์ทะเลาะกัน ส้มก็มาหล่นที่อินเดียกับอินโดนีเซีย เมื่อสหรัฐกับจีนใช้นโยบาย de-risk คือลดความเสี่ยงต่อกันและกัน ก็แปลว่าสองยักษ์จะลดการไปมาหาสู่กันด้านเศรษฐกิจ คำถามที่ประเทศไทยควรถามทันทีก็คือ ใครจะสามารถฉวยจังหวะนี้สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ภาพที่เห็นวันนี้คืออินเดียและอินโดนีเซียขยับได้เร็วกว่าใครในการถมช่องว่างที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงที ปีที่แล้วอินเดียมีกิจกรรมเฉลิมฉลองมากมายหลายอย่าง เช่น Apple เปิดร้านเรือธงแห่งแรกในประเทศ และย้ายการผลิตบางส่วนจากจีนไปยังอินเดียด้วย อีกทั้งยังมีบริษัทอื่นๆ อีกตามมาอีกเป็นพรวน ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ คือ Micron Technology ซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา ตกลงที่จะสร้างโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ มูลค่า 2.75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เกือบ 100,000 ล้านบาท ในรัฐคุชราต โดยไมครอนทุ่ม 825 ล้านดอลลาร์ หรือเกือบประมาณ 30,000 ล้านบาท และอินเดียควักเงินทุนส่วนที่เหลือ อีกรายหนึ่งคือ Applied Material ในสหรัฐ ประกาศว่าจะสร้างศูนย์วิศวกรรมความร่วมมือในเบงกาลูรู ด้วยเงินลงทุน 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 14,400 ล้านบาท บริษัทเซมิคอนดักเตอร์อีกแห่ง คือ Lam Research จะเริ่มโครงการฝึกอบรมวิศวกรชาวอินเดีย 60,000 คน Foxconn ซึ่งตั้งอยู่ในไต้หวัน เป็นผู้รับจ้างผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของโลก จะเพิ่มจำนวนพนักงานและการลงทุนในอินเดียเป็น 2 เท่าภายในปีนี้ อินเดียกำลังจะเปล่งประกายขึ้นเมื่อทั้งสหรัฐและจีนใช้นโยบายลดความเสี่ยงหรือ de-risk โดยการลดการพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป นโยบายเช่นว่านี้กำลังมีผลปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ส่งผลให้เกิดการเขย่าระบบเดิมในหลายภูมิภาค นอกจากอินเดียแล้วอีกประเทศหนึ่งที่ดูเหมือนจะได้ส้มหล่นคล้ายกัน คืออินโดนีเซีย ซึ่งมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว เพราะภาวะการแข่งขันภูมิรัฐศาสตร์เช่นกัน ทั้งสองประเทศใช้ยุทธศาสตร์ผสมผสานของภูมิรัฐศาสตร์กับนโยบายภายในประเทศ จะเปรียบไปก็เหมือนเรื่อง When Titans Clash เมื่อยักษ์ใหญ่ประทะกัน ที่มีผลทำให้ประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในอนุทวีป และสมาคมประชาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนจะได้รับประโยชน์อย่างไร เพื่อไทยเราจะได้ใช้เป็นกรณีศึกษา เพื่อปรับนโยบายของเราให้สร้างโอกาสในวิกฤตได้เช่นกัน ในกรณีของอินเดียเรื่องราวของ Apple ที่ตัดสินใจไปลงทุนรอบใหม่ที่อินเดียนั้น เกิดจากการที่ประเทศนั้นสามารถปรับนโยบายที่เกี่ยวกับมีบุคลากรที่มีทักษะเหมาะสม รวมถึงระเบียบเกี่ยวกับที่ดินสถานที่ระบบขนส่ง คาดการณ์ว่า Apple จะมีอัตราเติบโตของรายได้ 15% และจำนวนคนใช้เพิ่ม 20% จากการลงทุนในอินเดียในอีก 5 ปีข้างหน้า อินเดียได้ประโยชน์จากการจ้างงานคนท้องถิ่นและการส่งผ่านเทคโนโลยี เข้าทางนโยบายนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดี ที่ประกาศรณรงค์โครงการ Make in India เมื่อปี 2084 ไม่มีผู้นำรัฐบาลประเทศไหนจะเพิกเฉยกับภูมิหลังทางภูมิรัฐศาสตร์ได้อีกต่อไป หากจะบริหารประเทศให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ อินเดียกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัล และเชื่อว่านี่อาจจะเป็น zero sum game หรือเกมที่มีผลรวมเป็นศูนย์ นั่นหมายความว่าอะไรที่หลุดจากจีนอาจมาเติมเต็มให้อินเดียได้ หากรู้จักบริหารความเปลี่ยนแปลงให้ทันสถานการณ์ นโยบายคบกับทุกฝ่ายของอินเดีย โดยไม่ต้องประกาศว่าเป็นกลางทำให้ประเทศตะวันตกต้องมีปฏิสัมพันธ์กับอินเดีย แต่ขณะเดียวกันโมดีก็ไม่ได้หันหลังให้กับรัสเซีย ตรงกันข้าม อินเดียกลับนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมากขึ้น และการค้าทวิภาคีของสองประเทศนี้ก็เร่งตัวขึ้น แม้ความขัดแย้งในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป อีกด้านหนึ่ง อินเดียก็สานสัมพันธ์กับสหรัฐเพิ่มมิติขึ้นเช่นกัน ความร่วมมือใหม่ระหว่างสหรัฐและอินเดียในด้านการป้องกัน การสำรวจอวกาศ การผลิตเซมิคอนดักเตอร์มาในรูปแบบการลงนามในข้อตกลงเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งในข้อตกลงความร่วมมือเปิดทางให้ขายโดรน Sea Guardian MQ-9B ที่ผลิตในอเมริกาให้อินเดีย General Electric ของสหรัฐก็ผูกมิตรเป็นพันธมิตรกับฮินดูสถานแอโรนอติกร่วมกันผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นสำหรับเครื่องบินของอินเดีย ไม่แต่เท่านั้น อินเดียยังได้ลงนามในข้อตกลงอาร์เทมิสซึ่งถือได้ว่าเป็นพิมพ์เขียวสำหรับความร่วมมือในการสำรวจอวกาศระหว่างประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมในแผนการสำรวจดวงจันทร์ที่มีอเมริกาเป็นแกนนำ องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา และองค์การวิจัยอวกาศของอินเดีย ก็ตกลงที่จะปฏิบัติภารกิจร่วมกันในสถานีอวกาศนานาชาติในปีนี้ ท่ามกลางภารกิจการทูตระหว่างประเทศ รวมทั้งในฝรั่งเศส มีการกล่าวถึงการหดตัวของอินเดียในเรื่องเสรีภาพทางศาสนาและสื่อ แต่เป็นเพียงการเอ่ยผ่านไปเฉยๆ ไม่ได้มีการพูดถึงการลงโทษด้วยการคว่ำบาตรเหมือนที่ประเทศตะวันตกทำกับชาติอื่นที่มีอำนาจต่อรองน้อยกว่า องค์กรสิทธิเสรีภาพนานาชาติออกรายงานต่อเนื่องว่า ภายใต้รัฐบาลของโมดี อาชญากรรมจากความเกลียดชังทางศาสนาได้เพิ่มมากขึ้น โดยมีการรุมประชาทัณฑ์ชาวมุสลิมที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายครั้ง สหรัฐตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์กับอินเดียในระดับยุทธศาสตร์ เพราะโจไบเดนเห็นความสำคัญของอินเดียจนทำเนียบขาวต้องมองข้ามเรื่องอื่นๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ แต่ภูมิศาสตร์การเมืองก็ไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียวที่กำหนดแนวโน้มของความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับมหาอำนาจทั้งสองค่าย ประเทศจีนมีประชากรสูงวัยซึ่งมากกว่า30%จะมีอายุมากกว่า 60 ปีภายในปี 2035 ในทางกลับกัน อินเดียแซงหน้าจีนเมื่อปีที่แล้ว จนกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากร 1.4 พันล้านคน มีอายุต่ำกว่า 30 ปี ดังนั้นการสร้างเศรษฐกิจจึงไม่ได้เกี่ยวกับการผลิตเพื่อการส่งออกเท่านั้น แต่ยังรวมเข้ากับศักยภาพทางการตลาดขนาดใหญ่ แรงดึงดูดมหาศาลของคนชั้นกลางที่ร่ำรวยมากขึ้น หรือหากไม่ร่ำรวยก็ต้องมีชนชั้นกลางที่มีอำนาจในการใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ใช่ว่าอินเดียจะไม่มีปัญหาของตนเอง อินเดียมีปัญหาคอขวดในหลาย ๆ ด้าน แต่ก็กำลังพยายามแก้ไข โดยปรับปรุงการดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ เช่นโครงข่ายทางหลวงของประเทศจะขยายออกไปพร้อมเพิ่มขีดความสามารถทางรถไฟในการขนส่งสินค้า และโครงข่ายระบบส่งไฟฟ้า เพื่อให้เข้าถึงไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น แผนโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการสร้างสนามบินลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และสนามบินน้ำใหม่ประมาณ 200 แห่งเพื่อส่งเสริมการบิน อินเดียยังเสนอเงินทุนและอำนวยความสะดวกทางการค้าเหมือนที่หลาย ๆ ประเทศทำอยู่ เช่นโครงการจูงใจที่เชื่อมโยงกับการผลิตสำหรับภาคส่วนต่างๆ เช่นการผลิตโมดูลเซลล์ แสงอาทิตย์ และแบตเตอรี่ขั้นสูง รัฐคุชราตของอินเดียเจรจากับญี่ปุ่นและบริษัทสหรัฐ ขณะที่โมดีจับตาดูศูนย์กลางการผลิตชิป แต่ใช่ว่าจะไม่มีความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านความน่าเชื่อถือของระบบจ่ายกระแสไฟฟ้า ไปจนถึงประเด็นด้านโลจิสติกส์ และกฎระเบียบที่นักลงทุนต่างชาติอ้างเป็นอุปสรรคบ่อยๆ สำหรับบริษัทที่คิดจะย้ายห่วงโซ่อุปทานจากจีนไปยังอินเดีย ปัญหาที่ต้องแก้ทันที คือการขาดบุคลากรที่มีทักษะที่ตอบโจทย์ความต้องการ แม้ว่าอินเดียจะมีแรงงานราคาถูกไม่น้อย แต่คุณภาพของแรงงานยังอยู่ไกลจากมาตรฐานความต้องการในอีกหลายด้าน อีกปัญหาหนึ่งคือ อินเดียยังคงมีระดับความยากจน และภาวะทุพโภชนาการในระดับสูง เกือบ 12% ของประชากรอาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนตามมาตรฐานของธนาคารโลก ขณะที่ในประเทศจีนอัตราความยากจนเดียวกันนั้นแทบจะเป็นศูนย์ หากพูดถึงความสามารถด้านเทคโนโลยี จีนมีผู้สำเร็จการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ เกือบ 2 เท่าเมื่อเทียบกับอินเดีย ปักกิ่งยังทุ่มลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนา และอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นหุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีชีวภาพอย่างเป็นรูปแบบ พรุ่งนี้อินโดนีเซียก็ได้ประโยชน์จากการเผชิญหน้าของยักษ์